ช่วงนี้ Kokomi ก็ได้กลับมา rerun ใหม่ ซึ่งตัวโคโคมิเองเนี่ยก็เป็นตัวละครที่สามารถใช้อาวุธ craft 4ดาวได้โอเคมาก วันนี้ผมก็เลยจะมาเปรียบเทียบอาวุธ craft 4ดาวที่น้อง Kokomi สามารถใช้ได้ นั่นก็คือ Prototype Amber กับ Hakushin Ring ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าจะ craft อันไหนมาใช้ดี โดยที่ผมนั้นก็ได้เอาอาวุธทั้ง 2 ชิ้นไปขัด 5 แล้วก็ตีบวกถึงเลเวล 85 เรียบร้อยแล้ว จะนำไปเล่นกับทีม taser หรือทีมช็อตไฟฟ้า ซึ่งจะประกอบด้วยโคโคมิซูโคสฟิชแล้วก็เปโต้นะครับ สำหรับตัวโคโคมิที่จะใช้ทดสอบนะครับ ผมก็จะใส่เป็น Artifact Ocean Hull Clam นะ แต่เดี๋ยวผมก็จะเปรียบเทียบระหว่างการใส่ถ้วยเลือดกับถ้วยความเสียหายน้ำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ งั้นก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ Prototype Amber ถือถ้วยความเสียหายน้ำนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเล่นที่ Abyss ชั้น 12 ห้องแรกครึ่งบนนะครับ จากการเล่นหลายรอบนะครับ ก็พบว่าสามารถทำเวลาได้อยู่ประมาณ 60 วินาทีถึง 72 วินาทีนะ ต่อไปผมจะใช้ Prototype Amber เหมือนเดิม แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นใส่ถ้วย HP แทนนะครับ ก็จะเคลียร์ได้ช้าลงอยู่ที่ประมาณ 66 ถึง 72 วินาทีครับ ต่อไปผมก็เปลี่ยนเป็น Hakushin Ring นะครับ พร้อมกับใส่ถ้วยความเสียหายน้ำ ก็จะใช้ระยะเวลาเคลียร์ประมาณ 60 ถึง 67 วินาทีครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็จะถือเป็น Hakushin Ring เหมือนเดิม แต่ก็จะเปลี่ยนเป็นถ้วย HP แทน ก็จะใช้ระยะเวลาเคลียร์อยู่ที่ 61-68 วินาทีครับ ก็สรุปเลยนะครับ อย่างแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือ Artifact นะ ถ้าเราใส่ถ้วยความเสียหายน้ำเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะทำ damage ได้แรงกว่าการใส่ถ้วย HP นะครับ ต่อไปอาวุธนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยจะเห็นว่า Hakushin Ring เนี่ยจะทำ damage ได้เสถียรกว่า Prototype Amber อยู่เล็กน้อย เนื่องจากว่า Prototype Amber เนี่ย damage หลักๆ จะมาจากระเบิดฟองน้ำของ Artifact Ocean Hull Clam นะ ซึ่งเราจำเป็นต้องอยู่ใกล้ศัตรูตลอดเพื่อที่จะสามารถสร้าง damage หมู่ให้ได้เยอะที่สุด แต่ศัตรูที่ผมสู้ด้วยเนี่ยมันคือหมาที่ warp ไป warp มาได้ทำให้อาจจะมีบางช่วงที่หมาไม่ได้โดน damage ระเบิดจากผมนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานขึ้นเล็กน้อยนะ แต่ถ้าผมรวบศัตรูให้อยู่ใกล้ผมได้ตลอดเนี่ย damage โดยรวมก็จะพอๆกับใช้ Hakushin Ring เลยนะครับ ไม่ต่างกันเลย เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ผมจะทดสอบเปรียบเทียบห้องต่อไปให้ดูนะ ห้องต่อไปเนี่ยผมก็ต้องสู้กับ Runegrader ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยจะยืนประชิดผมตลอดเวลา แปลว่าระเบิดฟองน้ำจะโดนศัตรูแน่ๆทุกช็อต ก็เลยจะเห็นว่า damage โดยรวมของ Prototype Amber เนี่ยมันก็พอๆกับ Hakushin Ring เลยครับ ดูสิครับทำเวลาเคลียร์ศัตรูได้พร้อมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะเห็นภาพมากขึ้นกันไหมเอ่ยเกือบลืมไปเลยเดี๋ยวผมก็ขอทิ้งท้ายนิดนึงด้วยข้อจำกัดของอาวุธที่ผมเจอแล้วกันนะครับ อย่าง Prototype Amber เนี่ยก็จะเห็นกันอยู่ว่ามันสามารถใช้ได้ดีมากกับเซต Artifact Ocean Who Clam นะ เพราะฉะนั้นเราควรจะอยู่ใกล้ศัตรูตลอดเพื่อจะรีด damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนข้อจำกัดของ Hakushin Ring นะครับที่ผมเจอเลยก็คืออย่างแรกมันสามารถใช้ได้กับทีมสายฟ้าเท่านั้นนะ มันไม่สามารถไปเล่นกับทีมอื่นได้เลยนะครับ อันที่2เลยก็คือการฟื้นฟูพลังงานเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ยากกว่า Prototype นะครับ ผมจำเป็นต้องทำให้โคโคมิของผมเนี่ยมีฟื้นฟูพลังงานที่เยอะนิดนึง แล้วก็มีลำดับการกด skill เพื่อเก็บอณูธาตุที่เป๊ะหน่อยนะครับ เพื่อที่โคโคมิของผมจะได้ใช้ ulti ได้ทันไม่งั้น damage ตกไปเยอะเลยครับ ก็จบลงไปประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกอาวุธได้ง่ายขึ้นนะ ยังไงก็ขอบคุณที่มาติดตามช่อง unbloxx นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ